ครับพี่น้องสื่อมวลชน ทุกท่านนะครับกราบเรียนพี่น้องประชาชนชาวไทยผ่าน สื่อมวลชนที่อยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลแห่งนี้นะครับ วันนี้ผมและคณะมนตรี นะครับได้ มีการประชุมนัดพิเศษเป็นครั้งแรก นะครับซึ่ง เราก็ได้มี การรับทราบถึงวาระ สำคัญซึ่งผมจะขออนุญาตสรุปสั้นๆ ดังนี้นะครับ 1ที่ประชุมคณะมนตรี นะครับได้พิจารณาร่าง นโยบายของรัฐบาล ที่จะทำการแถลงต่อรัฐสภา ซึ่งเรากำลัง รอคำยืนยันจากทางท่านประธานรัฐสภาอยู่นะครับ ก็คาดว่า คงเป็นต้นสัปดาห์หน้านะครับซึ่ง ที่ประชุมก็ได้มีมติเห็นชอบนโยบายของรัฐบาล มีสาระสำคัญ ก็คือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า4ด้านซึ่งได้แก่ปัญหาเศรษฐกิจนะครับเรื่องการลดรายจ่ายลดค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชน เราจะผลักดันโครงการคนละครึ่ง นะครับลดค่าเดินทางค่าขนส่ง และค่าพลังงานเพื่อสนับสนุนให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ มีค่าครองชีพมีรายจ่ายที่ลดลง และนอกจากนั้นในด้านการพลังงานเราก็จะสนับสนุนให้พี่น้องประชาชนได้สามารถใช้พลังงานทดแทนได้มากขึ้นสะดวกขึ้นและง่ายขึ้น เรื่องปัญหาของความมั่นคงกรณีพิพาทไทยกัมพูชา นะครับเราก็จะใช้มาตรการทางการทหาร นะครับและทางการทูตควบคู่กันไปเพื่อรักษาอธิปไตยของประเทศไทย และรักษาประโยชน์ของพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับ ปัญหาภัยพิบัติภัยธรรมชาติ นอกจากจะต้องเร่งรัดทำระบบเตือนภัย ป้องกันภัย เราจะต้องปรับปรุงระบบมาตรการการดูแล ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างรวดเร็ว ทันสถานการณ์ซึ่งจะต้องแก้กฎระเบียบหลักเกณฑ์ต่างๆเพื่อให้เจ้าหน้าที่ของรัฐได้ดำเนินการ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้โดยสะดวกคล่องตัว และแก้ปัญหาให้พวกเขาได้เร็วที่สุด โดยไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิดระเบียบป้องกันการรั่วไหล และป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันได้ ปัญหาภัยสังคมรัฐบาลจะดำเนินการปราบปราม อย่างจริงจังเข้มงวดและเด็ดขาดกับกระบวนการค้ายาเสพติดการพนันการพนันออนไลน์สแกมเมอร์เครือข่ายฉ้อโกงประชาชน ซึ่งทำให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชน เป็นภัยทางเศรษฐกิจ เจ้าหน้าที่ของรัฐที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในเรื่องนี้จะต้องถูกดำเนินคดี อย่างร้ายแรง อาจจะถึงต้องออก จากราชการไว้ก่อน แล้วตามด้วยการดำเนินคดีทางอาญาทุกกรณี เรื่องนี้รัฐบาลจะเอาจริงนะครับ เพื่อที่จะแก้ปัญหาด้านภัยสังคมให้ผ่านพ้นไปให้ได้ รัฐบาลนี้มีนโยบายที่ชัดเจน ที่จะไม่สนับสนุน ธุรกิจการพนัน ไม่มี Entertainment Complex แบบมีคาสิโนนะครับ และไม่มีการพนันออนไลน์ ที่ถูกกฎหมาย นะครับ นอกจากนี้รัฐบาลยังให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ โดยเฉพาะราคาข้าว ราคามันสำปะหลัง และสินค้าเกษตรอีกหลายชนิด ซึ่งเราจะมีมาตรการช่วยเหลือเกษตรกร ลดต้นทุนการผลิต โดยเฉพาะปุ๋ย และจะป้องกันปราบปรามขบวนการลักลอบนำผลผลิตการเกษตรจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาประเทศไทย โดยไม่ถูกกฎหมาย ซึ่งจะทำให้ราคาสินค้าทางการเกษตรของเราเนี่ยไม่สามารถโงหัวขึ้นได้นะครับ อันนี้เป็นปัญหาที่สำคัญมากนะครับ และเราก็จะ ส่งเสริมให้มีการพัฒนาศักยภาพ การผลิตภาคเกษตรให้เป็นเกษตรอัจฉริยะ เราจะจัดทำระบบการสาธารณสุขให้ประชาชนทุกกลุ่มทุกวัยเข้าถึงได้อย่างทั่วถึงและสะดวกที่สุด และปฏิรูปกฎหมายต่างๆเกี่ยวกับการศึกษาเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับประเทศไทยนะครับ ในการที่จะรับมือกับ เทคโนโลยีที่ ผันเปลี่ยนไปตลอดเวลานะครับ เราจะเข้านำประเทศไทยเข้าสู่สังคมคาร์บอนต่ำเพื่อสร้างศักยภาพการแข่งขันของประเทศไทยในเวทีโลก และในด้าน นิติบัญญัตินะครับ รัฐบาล จะจัดให้มีการทำประชามติ การแก้ไขรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย เพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการจัดทำ รัฐธรรมนูญใหม่ ในวันที่มีการลงคะแนนเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั่วไปครั้งหน้า ซึ่งก็จะเกิดขึ้นในปีหน้านะครับ ตัวผมเองในฐานะนายกรัฐมนตรี ผมจะยุบสภาผู้แทนราษฎร ภายใน 4 เดือนนับตั้งแต่วันแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภา ซึ่งคาดว่า เรา จะยุบสภานะครับภายใน สิ้นเดือนมกราคม 2519 เพื่อคืนอำนาจ ให้กับพี่น้องประชาชน เพื่อให้พวกเขาได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ภายในเดือนมีนาคม หรืออย่างช้าต้นเดือนเมษายน 2519 ทั้งนี้ก็สุดแล้วแต่ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งจะได้กำหนดต่อไปนะครับ ในวันนี้คณะมนตรีได้เห็นชอบและได้ ให้ผม ได้ทำหนังสือลงนามในหนังสือกราบเรียนประธานรัฐสภาเพื่อขอแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเราได้ขอความกรุณาท่านไปว่าขอให้ดำเนินการในช่วงระหว่างวันที่ 28 ถึง 30 กันยายน แต่ไม่ใช่ 3 วันนะครับ เราก็ขอท่านให้ดำเนินการเหมือน รัฐบาลชุดอื่นๆ ก็คือใช้ เวลาแถลงนโยบายและมีการฟัง คำอภิปรายจากสมาชิกรัฐสภาทั้งหมด 2 วันนะครับ ต่อไป ก็คือ คณะมนตรีได้กำหนดรูปแบบแนวทางการประชุมคณะมนตรี และกรอบเวลาในการนำเสนอโครงการต่างๆ พร้อมทั้งเอกสารประกอบการพิจารณาในที่ประชุมคณะมนตรี โดยได้แจ้งให้ทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องปรับระยะเวลาการทำงานให้มีความรวดเร็วกระชับลดขั้นตอนที่ไม่จำเป็น และลดความซ้ำซ้อนให้ได้มากที่สุด ทั้งนี้จะต้องถูกต้องมีความถูกต้องตามระเบียบของ ราชการและก็ถูกต้องตามกฎหมายทุกประการ เนื่องจากรัฐบาล มีข้อจำกัดด้านเวลาทุกหน่วยจึงต้องปรับตัวให้เป็นไปตามกรอบเวลาการดำเนินงานของรัฐบาล เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และแก้ปัญหาให้ประชาชนได้เร็วและมากที่สุดนะครับคณะรัฐมนตรี ของผมทุกท่านทุกคนนะครับ ต้องพร้อมทำงานตลอดเวลา วันหยุดไม่มีสัปดาห์ละ7 วันนะครับ ทำได้ โดยที่ไม่มี ความ ละล้าละลังใดๆนะครับ ซึ่งจะเป็นการทำงานในมิติใหม่ของคณะรัฐมนตรีของประเทศไทย คณะรัฐมนตรีของพี่น้องประชาชน และการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ ก็จะดำเนิน ขึ้น ตามความจำเป็น ไม่จำเป็นที่จะต้องประชุมสัปดาห์ละ1 ครั้งเนื่องจากข้อจำกัดด้านเวลา ถ้าเรามีความจำเป็นที่จะต้องเร่งผลักดันนโยบาย ต่างๆ เพื่อนำไปสู่พี่น้องประชาชนแล้วนะครับ เราอาจจะมีการ ประชุมคณะมนตรีมากกว่าสัปดาห์ละ1 วันนะครับ ในกรณีที่มีความจำเป็นเร่งด่วน เพราะปัญหาของประเทศนะครับ เรารอไม่ได้นะครับ ก็ นี่ก็คือ การหารือนะครับ อย่างคร่าวๆในการประชุมคณะมนตรีนัดพิเศษในวันนี้นะครับ วันนี้พวกเราทุกคน ได้รับ ต้องเรียกว่าต้องได้รับ พรอันประเสริฐจากฟากฟ้านะครับ แล้วก็ มีความปลื้มปิตินะครับรู้ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานกำลังพระทัยจากองค์พระประมุขของชาติพวกเราทุกคนพร้อมแล้วก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเต็มใจทุ่มเทเป็นอย่างยิ่งที่จะ รับราชการบริหารราชการแผ่นดินนะครับสนองพระเดชพระคุณ นะครับสนองพระมหากรุณาธิคุณและตอบสนอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนนะครับนับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปครับขอขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะคะและคณะรัฐมนตรีเป็นอย่างมากนะคะสำหรับการแถลงเจตนารมณ์และนี่ก็เป็นทั้งหมดของนโยบายแล้วก็มาตรการต่างๆที่ท่านนายกพร้อมกับคณะรัฐมนตรีพร้อมที่จะทำเพื่อประชาชนและประเทศชาติค่ะ
ครับ